ร้อนค่ะคุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาแม่ของดารานักแสดงน้องออฟธนกฤษจำได้ไหมคะ
ครับ
ที่น้องเป็นเหยื่อถูกรถชนและน้องเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม
ตอนนั้นเป็นดราม่าเพราะว่าน้องเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารคุณแม่ก็พาไปทั้งน้องอยู่บนเตียงนี่แหละแต่ล่าสุดเกิดลักษณะคล้ายๆกันอีกแล้วนะคะ
ฮะ อืม
คือลูกสาวเนี่ยบอกว่าพ่อบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุทางอำเภอบอกว่าก็พาพ่อมาสิลูกสาวบอกว่าพ่อไม่สบายป่วยติดเตียงอยู่อำเภอตอบว่าอย่างไรคุณผู้ชมเอาติดตามเรื่องนี้กันเป็นเรื่องราวสุดสะเทือนใจจริงๆนะคะเริ่มต้นมาจากที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์เรื่องเศร้าเอาไว้บอกว่าอ่านแล้วช่วยแชร์ทีบัตรประจำตัวประชาชนคุณพ่อหมดอายุแต่คุณพ่อป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ถามว่ามีวิธีอื่นไหมที่ไม่ต้องแบกผู้ป่วยมามันทุลักทุเลใช้เอกสารมอบอำนาจได้ไหมหรือให้คุณพ่อปั๊มนิ้วมือมาหรือมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านทางอำเภอยืนยันต้องแบกผู้ป่วยมาจะติดเตียงอาการหนักใส่รถเข็นรถนอนเดินไม่ได้ใส่สายมากมายหรือเครื่องช่วยหายใจก็ต้องมาทำบัตรที่อำเภอให้รถพยาบาลไปแบกมาบัตรคนพิการถ้าหมดอายุก็ต้องมาทำใหม่ที่ศาลากลางจังหวัดคุณผู้ชมสรุปก็คือเธอบอกว่าแบกคุณพ่อมาทำบัตรใหม่วันที่เจ็ดมิถุนายนแปดมิถุนายนคุณพ่อเสียชีวิตมาแค่ถ่ายรูปจบที่เหลือใช้ข้อมูลเดิมอะไรคือระบบราชการไทยแล้วบัตรประชาชนใหม่ของพ่อจะใช้ตอนไหนดีในเมื่อวันนี้พ่อไม่อยู่แล้วถามว่าต้องแบกกันไปอีกกี่เคสและต้องเสียชีวิตอีกกี่คนน่าหดหู่ใจสิ้นดีหลังจากโพสต์นี้ออกไปนะคะแน่นอนชาวเน็ตมาอ่านรับรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของระบบราชการไทยกันมากเลยค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้เองนายอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับคุณธรรมนูญแจ่มใส ลงพื้นที่ไปพบกับผู้โพสต์ คนนี้ผู้โพสต์ชื่อว่าคุณปรางทองนะครับเป็นลูกสาวของคุณสมหมายอายุหกสิบหกปีที่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่แปดมิถุนายนนะครับ พอไปถึงครับนายอำเภอเมืองปทุมธานีได้ยกมือไหว้ขอโทษทางลูกสาวและภรรยาผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมากกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ พร้อมชี้แจงนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานบกพร่องเรื่องนี้ ก็ต้องมีมาตรการลงโทษและจะทำหนังสือชี้แจงและตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด ตนเองมาอยู่ที่อำเภอเมืองปทุมธานีได้เพียงห้าเดือน หลังจากนี้จะพยายามปรับปรุงแก้ไขเรื่องต่างๆไปเรื่อยๆ อีกทั้งจะเรียกประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมกำชับเรื่องของผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเวลาทำบัตรประชาชนทางอำเภอต้องเข้าไปทำให้นะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับ ฟังเสียงครับ
ก็ให้เป็นหน้าที่ของพี่นายอำเภอไปแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
ใช่เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นเคสสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
แล้วแสดงว่าวันนี้ก็คือพอใจกับที่ท่านนายอำเภอได้มาได้มาให้คำชี้แจงอะไรต่างๆ
ใช่พอใจแล้วค่ะ หนูไม่ได้ต้องการเรียกร้อง ใช่หนูไม่ได้ต้องการเรียกร้องเพราะคุณพ่อเสียชีวิตแล้วมันไม่สามารถเอาอะไรกลับคืนมาได้แล้วค่ะแต่อยากให้เป็นเรื่องเตือนใจและเคสสุดท้ายแค่นั้นเลยค่ะว่าขอเลยค่ะอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
คุณผู้ชมคะ
นี่นะครับ ก็เป็นเสียงของเธอนะฮะคุณปรางทอง
ซึ่งมีคุณผู้ชมที่รับชมตอนนี้คอมเมนต์มานะใน Facebook Fanpage CH7HD News นะคะคุณพึ่งพิรมพัฒน์บอกว่าแม่ป่วยติดเตียงเหมือนกันยังต้องอุ้มไปทำเลยค่ะ แสดงว่ามีหลายพื้นที่ที่เป็นแบบนี้เหรอคะถ้าเป็นแบบนี้เชื่อว่ากรณีนี้เนี่ยอย่างคุณปรางทองลูกสาวบอกว่าสูญเสียพ่อไปแล้วแบบนี้ทางอำเภอหรือว่าทางราชการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องลองพิจารณากฎเกณฑ์อะไรดูใหม่ไหม
อืม
เออผู้ป่วยแบบนี้
ครับ
จะต้องไปกันแบบนี้หรือ
คุณปรางทองก็บอกว่าจริงๆก็รู้สึกดีขึ้นนะหลังจากที่ได้รับฟังคำชี้แจงนะครับก็บอกด้วยนะครับว่าระบบเอกสารราชข้าราชการเนี่ยควรจะมีการปรับปรุงระบบต่างๆแหละ
อืม ค่ะ
แก้ไขหน่อยเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ป่วยติดเตียงแบบนี้
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะคืออำนวยความสะดวกกับผู้ที่ต้องการความสะดวกนี้จริงๆอ่ะไม่ใช่บอกว่าต้องไป
โอ้
พาเขาไปทำบัตรอ่ะ
มันทำได้หลากหลายวิธีนะจริงๆแล้วเนี่ย
ป่วยติดเตียงถูกต้อง ครับผม
อืม
อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ปทุมธานี
โอ้